โอเคครับ ตอนนี้ปั้มนะครับก็มาที่ Elite Meeting แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอเขาเรียกชื่อนะครับ เดี๋ยวปั้มไปวัดส่วนสูง แล้วก็ดูน้ำหนักครับว่าเกินไหม ถ้าไม่เกินก็คือขึ้นไปถ่ายรูป แล้วก็รับเบอร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจากนี้เราก็จะมานั่งฟังกติกา แล้วก็ไปพ่นสีกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องพ่นสีแล้วนะ เดี๋ยวปั้มจะพ่นสี base tan ก็คือเป็นสีก่อนสีจริงพรุ่งนี้นะครับ เป็นสีรองพื้นทำให้สีจริงอ่ะมันติดง่ายขึ้นนะครับ ก็คือทำให้ผิวหนังอ่ะมันบางลง แล้วก็เรียกว่ามันทำให้ผิวหนังด้านลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพ่น top coat อีกทีหนึ่งตอนเช้านะครับ เดี๋ยวไปดูว่าพ่นสีแล้วเป็นยังไงนะครับ
มันอยู่กี่อาทิตย์อะสองอาทิตย์ไหม
โอเคครับ ตอนนี้ปั้มก็ แทบสีพ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้มาเป่าพัดลมรอแห้งนะครับ โคตรหนาวเลย <laughs> ตอนนี้น่าจะประมาณ เหมือนแบบอยู่ญี่ปุ่นแล้วมีลมหนาวอะประมาณสององศาเซลเซียสหนาวมาก แต่ก็ต้องเป่าให้มันแห้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันไม่ติด นู้นข้างหลัง
ต้องเปลี่ยนอันนี้ก็ได้นะ มันคือเหมือนชั้นในเลย แต่ว่ามันจะปิดแค่ตรงส่วน ครับอันนี้ อันนี้คือข้างหน้า โอเค โอเคครับ